สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ช่วงบ่ายนี้พาท่านผู้ชมมาอัปเดตในส่วนของสถานการณ์ฝนที่กำลังตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ จะเห็นว่าจากเรดาร์ฝนนะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากกระจายตัวอยู่ในหลาย ๆ พื้นที่ในทุกภาคของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะในโซนภาคเหนือ ภาคตะวันเฉียงเหนือรวมทั้ง ภาคใต้ตอนภาคตะวันออกบางส่วนนะครับ ก็จะเห็นเป็นกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับช่วยแจ้งข่าวในส่วนของฝนที่ตกในแต่ละพื้นที่มานะครับจะได้เป็น ก็จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอคลิป เพื่อรายงานสภาพอากาศนะครับ ถ้าดูจากกลุ่มฝนตรงนี้จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝนอยู่โซนแถว อำเภอเมืองแม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับมีกลุ่มฝนแถวจังหวัดแม่ฮ่องสอน แถวจังหวัดตากแถวเชียงใหม่นะครับแถวลำพูนลำปางเชียงรายพะเยานะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชร ส่วนโซนทางด้านอีสานนี่ก็อยู่แถวอีสานตอนบนนะครับแถวเวียงจันทร์แถว หนองคายนะครับแถวหนองคายแถวสร้างคอมอุดรนะครับหนองคายอุดรบึงกาฬสกลนครนครพนม มุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับแถวหนองบัวลำพูขอนแก่นโคราชนะครับบางส่วนมหาสารคามเพชรบูรณ์นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นแม่สอดจังหวัดตากนะครับกำแพงเพชร อุ้มผางโซนนี้นะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นสระแก้วนะครับแถวสระแก้วแถว ปราจีนบุรีส่วนโซนด้านล่างนี่นะก็จะเป็นแถวกาญจนบุรีแถวราชบุรีนะครับแถวเพชรบุรีแถวประจวบคีรีขันธ์นะครับที่เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ณเวลานี้ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นแถวหาดใหญ่นะครับท่านผู้ชมหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีโซนนู้นครับ แล้วก็มีฝนประปรายแถวพัทลุงนะครับ เป็นกลุ่มฝนที่ กำลังตกหนักในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับท่านผู้ชมช่วยรายงานมานิดนึงสถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะครับในโซนที่ท่านผู้ชมอยู่นะครับ จะได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปนะครับทำคลิปในส่วนของอากาศ ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ฝนนะครับเรดาร์ฝนจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นนะมีกลุ่มฝนอยู่ที่ขุนยวมแม่ฮ่องสอนนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนอำเภอขุนยวมอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนอำเภอสบเมย อำเภออมก๋อยเชียงใหม่อำเภอฮอดเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แจ่มเชียงใหม่อำเภอกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่อำเภอปายแม่ฮ่องสอน อำเภอเวียงแหเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แตงเชียงใหม่ อำเภอพร้าวเชียงใหม่นะครับอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายอำเภอแม่สรวยเชียงราย อำเภอพานจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองเชียงรายนะครับอำเภอเวียงชัยอำเภอพญาเม็งรายอำเภอเชียงคำพะเยาอำเภอจุนพะเยานะครับอำเภอเชียงม่วนพะเยา อำเภอดอกคำใต้พะเยาอำเภอเมืองพะเยานะครับ อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางอำเภอเวียงป่าเป้าพร้าวเชียงใหม่ สเมิงเชียงใหม่นะครับกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่ แม่แจ่มเชียงใหม่นะครับฮอดเชียงใหม่อำเภอดอยเต่าอำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอลี้ลำพูนนะครับอำเภอเถินลำปางอำเภอแม่พริกลำปางอำเภอสบปราบลำปาง อำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับอำเภอเกาะคาลำปางอำเภอห้างฉัตรลำปางอำเภอลองแพร่อำเภอเชียงม่วนพะเยานะครับโซนนี้ นี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือนะครับ ไปดูกลุ่มฝนโซนภาคอีสานนะครับก็มีเป็นจำนวนมากนะครับ อยู่แถวพลวิสัยหนองคาย อำเภอรัตนวาปีอำเภอโซ่พิสัยอำเภอปากคาดอำเภอเมืองอำเภอพรเจริญอำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลงอำเภอบุ่งค้า อำเภอนาทมนครพนมอำเภอบ้านแพงนครพนม ศรีสงครามนครพนม นาว่า โพนสวรรค์ อำเภอท่าอุเทนอำเภอกุสุมานนะครับอำเภอพลนาแก้วอำเภอเมืองสกลนครภูพานสกลนครเต่างอยสกลนคร โคกศรีสุพรรณสกลนครนะครับวังยางนครพนม เรนูนครนครพนมธาตุพนมนะครับ อำเภอนาแก โซนนี้ก็ดงหลวงมุกดาหารอำเภอคำชะอี อำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอว่านใหญ่ อำเภอเลิงนกทายโสธรกุดชุมยโสธรนะครับอำเภอเมืองกาฬสินธุ์สหัสขันธ์กาฬสินธุ์หนองกรุงศรี เขาสวนกวางน้ำพองอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนากลางหนองบัวลำพูนะครับสุวรรณคูหา อำเภอหนองหินเลย อำเภอผาขาวอำเภอภูกระดึงอำเภอชุมแพนะครับอำเภอสีชมพู อำเภอคอนสารชัยภูมิหนองบัวแดงชัยภูมินะครับหนองบัวระเวชัยภูมิแก้งสนามนาง โคราชนะครับบัวใหญ่นครราชสีมาโนนแดงโคราชประทายนครราชสีมานะครับหนองสองห้องขอนแก่น บ้านไผ่โนนศิลานะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่กระจายอย่างต่อเนื่องนะครับอำเภอท่าตูมสุรินทร์ ถ้าดูในส่วนของเรดาร์สกลนครนะครับ ก็จะมีกลุ่มฝนนี่นะครับกำลังเคลื่อนตัว จากล่างขึ้นบนนะครับดูเรดาร์สกลนครจะมีกลุ่มฝนอยู่โซนบ้านแพงนครพนมหนักนะครับนาทม อำเภอศรีสงครามหนักนะครับนาว่าพลสวรรค์ เมืองสกลนครหนัก อำเภอนาแกหนักนะครับธาตุพนมดงหลวงเมืองมุกดาหารหนักนะครับอำเภอโพนพิสัยหนองคายอำเภอเฝ้าไร่อำเภอโซ่พิสัยรัตนวาปีบึงกาฬนะครับโซนนี้เป็นนากลางหนองบัวลำพูฝนหนักนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้นะครับ ไปดูโซนภาคกลางนะครับ เจอกลุ่มฝนอยู่โซนห้วยกระเจ้าราชบุรีพนมทวน ด่านมะขามเตี้ยกาญจนบุรีเมืองสระแก้ว อำเภอเมืองชัยภูมินะครับหนองมะมุงชัยนาทฝนไม่เยอะเท่าไหร่นะครับในส่วนภาคกลางในช่วงค่ำนี้ มีกลุ่มฝนทับสแกประจวบคีรีขันธ์นะครับ อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์มีกลุ่มฝนนะครับกุยบุรี อำเภอบางสะพานนะครับ ดูเรดาร์สทิงพระนะครับ อำเภอสะเดาสงขลามีกลุ่มฝนนะครับอำเภอจะนะสงขลาอำเภอเทพาอำเภอนาทวีอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอยะหา อำเภอทานโตอำเภอบันนังสตานะครับ อำเภอจะแนะอำเภอระแงะนะครับอำเภอศรีสาครอำเภอสุขิรินอำเภอสุไหงปาดี อำเภอเบตงยะลานะครับ อำเภอทานโตอำเภอบันนังสตาอำเภอกาบัง สะบ้าย้อยสงขลาสะเดา จะแนะ โซนนี้ก็จะเป็นเมืองพัทลุง อำเภอเชียรใหญ่นครศรีธรรมราชปากพนังอำเภอบางคัน พระแสงสุราษฎร์เคียนซาสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในช่วงวันนี้นะครับดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้ เคลื่อนตัวจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูเรดาร์ภูเก็ตก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนประปราย เรดาร์ชุมพรนะครับ ก็ฝนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับเช่นเดียวกับ ดูเรดาร์สกลนครนะครับฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ดูเรดาร์ขอนแก่นนะครับ ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับ ถ้าดูในส่วนของเรดาร์ลำปางลำพูนนะครับก็ฝนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงบ่ายนี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและแจ้งข้อมูลข่าวสารดินฟ้าอากาศมานะขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ